สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ร้านนางฟ้าออนไลน์ตอนที่ 33 ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ส่วนใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจอ่านไปไปไปลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย Let's go และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ที่นี่แหละ นี่คือดินสีแดงที่ดูดซับพลังงานจากธรรมชาติ มันจะทำให้ผลพืชที่ใช้ดินนี้ในการปลูกสามารถช่วยในการบ่มเพาะพลังซี่ วอดินนี่ช่างวิเศษมาก เอ๊ะ ทำไมมันถึงลูกเล็กจังล่ะ ตอนนี้ดินสีแดงนี่อ่อนแอในการดูดซับพลังงานแล้วนะ ดังนั้นจึงทำให้ผลไม้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ คงจะใช้เวลา3 วันในการออกผลละมั้ง ผลไม้นั่นหายากมาก แต่เธอกลับนำมาให้ฉันด้วยงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเธอคงจะไม่ได้แย่มากขนาดนั้นสินะ หรือก็คือถ้าดินสีแดงนี่สามารถดูดซับพลังงานได้มากขึ้น ผลไม้ก็จะยิ่งโตไวขึ้นอีกใช่ไหม ก็คงจะได้วันละ4-5 ลูกเลยล่ะนะ เอาละเราไปหาเจ้าดินแดงพวกนี้กันเถอะ นายคิดจะปลูกมันขายหรือยังไงกัน แต่ฉันจะไม่ช่วยนายหรอกนะ ถ้าหากว่านายจะเอาไปขายให้กับตระกูลเจ้าหรือตระกูลอื่นๆ เลิกคิดได้เลย ไม่ต้องกังวล คนที่จะซื้อผลไม้พวกนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งสี่ตระกูลใหญ่แน่นอน แล้วภาพก็ได้ถูกตัดมาตอนกลางคืน ที่นี่แหละ หลังจากขับรถมา1 วัน ในที่สุดก็มาถึงแล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันคิดว่ามันจะหายากกว่านี้ซะอีก แบบนี้มันโคตรง่ายเลย หรือว่ารองหัวหน้าของเรา เธอจะขี้เกียจกันนะ ขับมาทางนี้เลย ขับมา ขับมา เร็วเข้า มีผู้บุกรุกมาที่ดินแดงต้องห้ามของตระกูลหวาง นี่มันอะไรกัน ละเราต้องหนี เราต้องหนีแล้ว ที่นี่คือบ้านของตระกูลหวางงั้นเหรอ ทำไมเธอไม่บอกฉันกันล่ะเนี่ย ก็นายไม่ได้ถามนี่นา โถ่เอ้ย ไปเร็ว เธอมาขโมยของจากตระกูลตัวเองแบบนี้มันจะดีงั้นเหรอ ไม่นี่ ฉันก็มาขโมยไปเป็นประจำอยู่แล้ว คนหายไปไหนแล้วแยกย้ายกันไปตามหาเร็ว พวกเขาทั้งหมดเป็นแค่บริการธรรมดา ที่ไม่ได้ฝึกฝนพลังซี่งานง่ายๆ เอาละฉันจะไปขับรถมาจอดรอนาย นายก็ไปจัดการคนพวกนั้นก็แล้วกันนะ เออ ตกลง แปลกมาก ทำไมวันนี้เธอถึงให้ความร่วมมือดีจังนะ เอ๊ะ พวกเขาเป็นแค่คนธรรมดาจริงๆด้วย มันอยู่ทางนั้นทุกคนเอาเลย ลุย โอ้ยมันเป็นผู้ฝึกตน โทษทีนะแต่ว่าฉันจำเป็นต้องทำนะ แจ้งทุกหน่วยเตือนภัยระดับ2ย้ำเตือนภัยระดับ2เฮ้นี่มันหมายความว่ายังไง แล้วภาพก็ถูกตัดมา นายท่านครับมีคนส่งสัญญาณเตือนภัยระดับ2ที่เขต1ครับ ฮะดูสิว่าใครหน้าไหนมันก็มาก่อเรื่องใกล้ๆวันงานชุมนุมเทพเจ้า โทษทีนะเสี่ยวเจี้ยน ตอนที่34เตือนภัยระดับ2เตือนภัยระดับ2ไม่ว่าอย่างไงฉันก็ต้องไปเอาดินแดงก่อน แกทำอะไรนะไอ้เจ้าสารเลว พลังงานซี่ที่แท้จริง166สายคนนี้น่าจะรับมือได้ยากแน่ๆฉันถามว่านายกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังโกยดินอยู่นะ อ๋อขอโทษที่ฉันถามแบบไม่คิดนะ <laughs> ฮ่าฮ่าและทำไมนายถึงมาขุดดินที่ตระกูลหวางของพวกเรากันล่ะน้องสาย สายคนนี้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ไม่ใช่ดินนี้ไม่ใช่ของตระกูลของพวกนายแต่เป็นของของคุณปู่ฉันต่างหากวันนี้ฉันจะมาเอาของของคุณปู่กลับคืน ฮ่าฮ่าฮ่าที่แท้มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดนี่เอง เจ้าหนุ่มนายเข้าใจผิดแล้วที่นี่เป็นของตระกูลหวางมาโดยตลอดไม่มีทางเป็นของปู่ของนายได้หรอกนะ แล้วคุณจะพิสูจน์ยังไงว่าที่นี่เป็นของตระกูลหวางจริงๆนะ ก็พอจะพิสูจน์ได้อยู่นะแต่ว่าท่านผู้อาวุโสคงจะเล่าเรื่องยาวไปถึงเดือนหน้าเลยละ <laughs> ถ้าหากว่าไม่มีหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันใครก็พูดได้ว่าที่นี่เป็นของตัวเองนะฉันจะขุดไปบางส่วนและส่วนที่เหลือจะทิ้งไว้ให้นายเอาแบบนี้มันแฟร์ๆกันดีไหมนายเข้าใจเหตุผลที่ฉันจะสื่อใช่ไหมถ้านายทำแบบนี้จะทำให้ตระกูลของนายนั้นเสียชื่อเสียงเอานะ ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่นายพูด พี่สายจะปล่อยให้มันขุดดินไปได้ยังไงกันเจ้านั่นมันเป็นขโมยนะครับ ฮะใช่แล้วเจ้าเด็กนี่มันกล้าดียังไง แก สารเลวหยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าคิดจะหนีนะนี่แน่ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดมา นี่มันซาอะไรกัน เป็นซาที่ดีเลยละ
งั้นเหรอ
นั่นเสียงของพี่สามนี่นะ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ คุณสามคุยอะไรกับมิสโจเจียงั้นเหรอ เรื่องงานชุมนุมเทพเจ้านะ หลังจากงานชุมนุมเทพเจ้าครั้งนี้ ตระกูลโจของเราจะตอบแทนให้อย่างงาม
ด้วยคำพูดของมิสโจ ตระกูลหวังของเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ผมจะให้คำตอบหลังจากที่ไปปรึกษากับพี่ใหญ่แล้ว
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่รู้ว่าพูดไปจะเหมาะสมไหม
เซินพูด
แม้ว่าตระกูลหวังจะภักดีและใจดี แต่ฉันไม่คิดหรอกนะว่าพี่ชายของนายจะเป็นผู้นำได้จริงๆนะ วิสัยทัศน์ของพี่ชายของนายมันใช้ไม่ได้จริงๆ แต่คุณปู่ของฉันมักจะยกยอนายอยู่เสมอ
ฮึ ตระกูลหวังจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ขอให้ความร่วมมือเป็นไปได้ด้วยดี แล้วภาพก็ถูกตัดมา ซึ่งเธอกำลังเปิดประตูลับอยู่ ตอนที่ 35ที่นี่เองสินะ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดออกมาข้างนอก วาย
มีคนขโมยไม้เท้าไปจับมันมา พี่สอง ทำไมคุณถึง
ฉันแค่จะมาเอาของของแม่กลับไป
แล้วภาพก็ถูกตัดกลับมาหาพระเอก แรงไม่ตกเลยจริงๆนะ เฮ้ พี่สาย ดูสิ่งที่คุณทำสิ มันเสียหมดเลย แล้วยังไงล่ะฉันจะปล่อยนายไปไม่ได้เด็ดขาด นี่คุณคิดจะรังแกคนธรรมดาแบบผมงั้นเหรอ เราก็สู้กัน1 ต่อ 1จะไม่ได้รังแกนายสักหน่อย
ไร้สาระคุณอายุตั้งเยอะแล้วผมอายุแค่20 ปีเองนะ คุณตัวใหญ่มากแล้วดูตัวผมสิ แบบนี้เรียกว่าอะไรกัน
สิ่งที่นายพูดมันก็ถูกอยู่เหมือนกันนะ นี่อย่าไปถูกเจ้าเด็กเนี่ยมันปั่นหัวเอาสิครับ แล้วจะเอายังไงล่ะ
เอาแบบนี้ถ้าผมโตขึ้นแล้วแข็งแกร่งผมจะกลับมาสู้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้ฉันต้องพาตัวนายกลับไป ดูเหมือนว่าฉันต้องสู้กับผู้ชายคนนี้เท่านั้นแล้วสินะ คุณซ้ายเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ผู้บุกรุกคือพี่สองเองครับ จริงเหรอ รีบกลับไปกันเถอะครับ เจ้าบ้าวันนี้แกโชคดีไปนะ
ดูเหมือนว่าจะพบกับรองหัวหน้าอย่างนั้นสินะ เอาเถอะ เธอเป็นเหยื่อล่อสันดีเลยแหละนะ
พี่สอง นั่นเป็นสมบัติของตระกูลหวางเรานะ เราไม่สามารถให้คุณนำมันออกไปได้
นี่เป็นของของแม่สัน และแม่สันไม่เกี่ยวอะไรกับตระกูลหวาง
งั้นคุณก็รอคุยกับอาจารย์ก่อนเถอะ
ก็ดีสิ อาจารย์จะได้รู้เรื่องของนายที่เจรจากับตระกูลโจแบบลับๆนี่ด้วยไงล่ะ
อะไรนะ ถ้าถูกจับได้แล้วก็มันจะเป็นปัญหาใหญ่แน่ น้องสองไม่ได้เจอกันตั้งนานหลายปี น้องไปอยู่ที่ไหนมา
พี่ใหญ่คุณไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
นี่ก็ดึกมากแล้ว พวกพี่ทั้งสองพักผ่อนกันก่อนเถอะ เอาไว้ค่อยคุยกันพรุ่งนี้เถอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงด้วย งั้นเธอพักผ่อนก่อนเถอะนะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอเยอะเลยละ พี่สอง คุณไปเถอะนะ
ไม่ต้องกังวล มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับฉันอยู่แล้ว ฉันจะไม่ยุ่งเรื่องของนาย
พี่สองโปรดมั่นใจเถอะ
ตอนที่36
อย่าโทษว่าฉันโหดร้ายเลยนะ พี่สอง ถ้าพี่ใหญ่รู้ว่าฉันเป็นคนที่ฆ่าเธอ คงจะแย่แน่ ส่วนคาถานี่ไม่ต้องห่วง ฉันจะจัดฉากทำให้เขาคิดว่าเธอจะไม่กลับมาที่นี่อีก ฮะหัวใจได้รับการปกป้องจากพลังซี่งั้นเหรอ ทำไมเธอถึงได้แข็งแกร่งขึ้นไวขนาดนี้
ฉันบาดเจ็บมากเกินไป วิ่งเร็วๆไม่ได้เลย
พี่สอง พี่ออกมาเถอะนะ ออกมาเถอะ ผมไม่ฆ่าพี่หรอก พี่สอง ออกมาเร็วๆเข้า ผมรู้ว่าคุณไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
โอ้ย หวังเหล่าซานนายจะฆ่าคนในครอบครัวเลยอย่างนั้นเหรอ โหดร้ายซะจริงๆ
มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแผนการ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็ไม่ได้รังเกียจหรอกนะ
โทษตนเองเถอะนะ วันนี้เธอต้องตายอยู่ที่นี่
ชีวิตฉันต้องจบลงที่นี่แล้วสินะ แม่ฉันกำลังจะไปหาแม่แล้วนะ
ว้าว วันนี้ที่บ้านฉันมีคนเยอะแยะเลยนะเนี่ย
เสี่ยวเจี้ยน
แกเป็นใคร บ้านของแกงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ฉันอาศัยอยู่ที่นี่กว่า 20 ปีแล้ว
ส่วนสาวสวยคนนี้เธอเป็นภรรยาของฉันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่คิดเลยว่าจะถูกเขาดูถูกตอนกำลังจะตาย เอ๊ะ เขากำลังทำอะไรน่ะ เขาซ่อมแซมลมปราณให้ฉันอยู่งั้นเหรอ
เธอคนนี้ก็สวยเช่นกัน อยากมาเป็นภรรยาของฉันไหมล่ะ นกตัวนี้ก็เท่สุดๆไปเลย เจ้าโง่นี่ใครกัน
ไปฆ่าผู้หญิงคนนั้นทิ้งสิ แล้วฉันจะยอมเป็นภรรยาของนายให้ก็ได้
อะ จริงเหรอ เธอหมายความว่าอย่างไง
ลูกสาวตระกูลหวังถูกเจ้าโง่นี่ฆ่าตาย มันน่าดูสมัดเลยล่ะนะ
วิ่งเร็วเข้า
ฉันจะไปรอนายที่จุดนัดพบ โอ้ยเจ็บ
อะไรกัน
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงได้มีแรงกันล่ะ
รีบตามเธอไปเถอะ
หรือเราโดนหลอก
ตอนที่37 <laughs> ไอ้สารเลว แกเป็นใครและต้องการอะไร ไม่รู้จักชื่อของฉันคนนี้งั้นเหรอ
แปลก ทำไมฉันถึงขยับไม่ได้
ไม่ต้องตกใจ ฉันแค่ใช้พลังซี่ของฉันในการผนึกพลังของเธอเท่านั้น ถ้าเธอไม่อยากกลายเป็นผัก อย่าขัดขืนกันดีกว่า
ผู้ชายคนนี้พูดเรื่องบ้าอะไรอยู่น่ะ คุณเป็นเพื่อนของซิงซิงใช่ไหม แล้วน่าจะเข้าใจผิดกันนิดหน่อยแล้วละ สายตาดีเหมือนกันนี่นา
ของเธอก็ไม่เล็กเหมือนกันนี่นา <laughs> หลังจากนี้3 ชั่วโมง เดี๋ยวก็ขยับได้เองนั่นแหละ แล้วก็ตัดภาพมาที่จุดนัดพบ รองหัวหน้า นอนเล่นอยู่หลังรถไปก่อนแล้วกันนะ
เจ้าสารเลว กลับมาแล้วเหรอ เสี่ยวเจี้ยน
ทำไมสภาพเธอถึงได้แย่ขนาดนี้กัน ต้องรีบกลับไปซ่อมเส้นลมปราณด่วนเลย เส้นลมปราณหลายเส้นในหัวใจแตกสลาย ดูเหมือนว่าต้องรักษาอย่างหนักเลยสินะ แต่ก็โชคดีจริงๆที่เธอบาดเจ็บที่หน้าอก
ฉันขอแนะนำว่าอย่ารักษาแบบมั่วซั่ว ไม่งั้นเธอจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราแน่
นิสัยเสียยังไม่พอ ยังพูดจาไม่ดีอีก ผู้หญิงอย่างเธอนี่มันจริงๆเลย เธอจะต้องสดใสที่ทำแบบนี้
เขาสามารถควบคุมพลังซี่ที่แท้จริงของซันได้ด้วย ชายคนนี้เป็นใครกันแน่นะ
แล้วภาพก็ถูกตัดมาช่วงเช้า เสร็จแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เยี่ยมเลย ฉันไม่ต้องใช้พลังของตัวเองในการรักษาเธอด้วย หือ หือ
เฮ้แจ้งเตือน เสี่ยวเจี้ยนฉันไม่อยากรบกวนคุณหรอกนะ แต่ว่าฉันอยากถามว่าเป็นยังไงบ้าง อยากจะให้ฉันช่วยอะไรไหม
เกือบลืมไปเลย ว้าว ดินแดงพวกนี้นี่มันมหัศจรรย์จริงๆ มีผลไม้มากมายโตขึ้นมาในเวลาแค่คืนเดียวเท่านั้นเอง ฉันต้องทำได้แน่ <laughs> และฉันจะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก10 เท่าด้วย
เรียนผู้ใช้ขออภัย เนื่องจากร้านค้าของคุณถูกรายงาน ระบบจึงตัดสินใจลงโทษคุณ คุณจะไม่สามารถทำการขายสินค้าได้ในวันนี้
นะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ตอนที่ 38 ทำไมฉันถึงได้ถูกรายงานกันล่ะเนี่ย
เหตุผลในการถูกรายงาน สินค้ามีราคาสูงเกินไป
หน้านี้5 เหรียญยังแพงเกินไปอีกงั้นเหรอ ไอ้เวรเอ้ย ใครมันเป็นคนรายงานฉันกันวะ
น้องกระต่ายปรากฏตัว คู่แข่งของนายยังไงล่ะ
เฮ้คู่แข่งของฉันคือใครงั้นเหรอ
นายลองค้นหาดูเอาเองสิ
ผลไม้ที่ดีที่สุดราคา200 เหรียญนางฟ้านะนี่มันใครเอาผลไม้ของฉันไปแอบอ้างกันวะ ร้านเสินกงเสินกงเปา
เสินกงเป่าคนนี้อาศัยวิธีที่น่ารังเกียจในการทำเงิน เขาคอยดูร้านค้าเล็กๆ และไปซื้อของมาขายในราคาที่สูงกว่า ทำให้ร้านค้าที่เป็นคนขายหลักถูกรายงานไปด้วย นี่เป็นวิธีหากินแบบผิดๆน่ะ นายโชคร้ายเลยตกเป็นเป้าหมายน่ะ
ไอ้เวรนั้นฉันจะไปจัดการมัน
นายจะไปจัดการเสินเก๋าไอสัตว์เปลี่ยนซื่อ ที่พลังซี่ที่แท้จริงของเขามีมากกว่านาย1 ล้านเท่าเลยเชียวนะ
งั้นขอสมัครใหม่ได้ไหมอ่ะ
การสมัครใหม่ใช้เวลา1 สัปดาห์
แล้วฉันจะทำยังไงได้บ้างล่ะ ฉันอยากจะขายผลไม้นั่นแล้ว ฉันจะเอาแต้มที่ไหนไปซื้อหยกนางฟ้ากันละเนี่ย
สินค้าของนายไม่ใช่แค่ขายในร้านของนายเท่านั้นนี่นา
อ๋อใช่แล้ว ฉันต้องลองติดต่อขายโดยตรงแล้วละ
เอาละ ถ้านายสลัดแล้วฉันขอไปอาบน้ำละ
เจอแล้วเซียนหลี่ฟู่ สินค้านางฟ้าแบรนด์หลัก มีครบทุกอย่างเข้ามาซื้อได้เลย สวัสดี ยินดีให้บริการ สวัสดี ผมมีผลไม้ที่ดีที่สุดอยากฝากขาย รอสักครู่เราขอเวลาตรวจสอบ สวัสดี เราตรวจสอบแล้ว ผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นของจริง เมื่อเร็วๆนี้มีผลไม้ปลอมระบาด ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้ว ร้านของเราจะรับขายสินค้าให้คุณ ตกลง ยอดเยี่ยมมาก เท่านี้ก็คงจะโอเค แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องของการซื้อหยกนางฟ้า คุณจะได้รับเงิน 10% อะไรนะฉันได้แค่ 10% ของรายได้เองงั้นเหรอ คุณขายในราคาเท่าไหร่งั้นเหรอ เราประเมินแล้วว่าจะขายมันชิ้นละ 58 เหรียญนางฟ้า แล้วฉันได้แค่ 10% จากรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะ ฉันจะได้ 5.8 เหรียญต่อลูกสินะฉันต้องการทั้งหมด 1,600 เหรียญเพื่อซื้อหยกนางฟ้าให้ได้และฉันต้องการผลไม้ทั้งหมด เยอะมากตอนนี้ฉันมีแค่ 30 กว่าลูกเองนะ
เสี่ยวเจี้ยนฉันจะรอนายที่โรงแรมเวลา 12 โมงฉันเชื่อใจนายนะ
ยังมีเวลาอีก3 ชั่วโมง เฮ้อไม่มีทางอื่นเลยงั้นเหรอ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดเอาใกล้จะได้เวลาแล้วนะคุณเจ้าอย่าลืมที่สัญญากันไว้ล่ะ
เฮ้อ คนอย่างนายไม่เหมาะกับที่นี่ซะจริงๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอเอาทั้งตระกูลไปฝากไว้กับไอเด็กขี้โม้นั่นเท่านั้นเองไร้สาระจริงๆถ้าถึงเวลา 12 นาฬิกาแล้วคุณยังไม่ได้นำหยกนางฟ้ามาเราก็จะชนะพนันในครั้งนี้ทันที
เสี่ยวเจี้ยน
อีกไม่กี่นาทีตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พระเอกมาแล้ว ตอนที่ 39
เสี่ยวเจี้ยน
ขอโทษคุณเจ้าที่ผมมาสายและทำให้คุณต้องกังวล
ไม่เป็นไรฉันรู้ว่าคุณจะต้องมาแน่
แกกล้ามาที่นี่ด้วยมือเปล่าอย่างนั้นเหรอไหนล่ะของที่เราตกลงกันเอาไว้มันไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าหยกนางฟ้าน่ะหน้าตาเป็นยังไง
แน่นอนฉันรู้ มันใหญ่มากใหญ่มากๆเอามาไม่ไหวอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าโง่นี่มันพูดอะไรไร้สาระใหญ่มากๆงั้นเหรอทุย ฉันจะให้แกดูนี่คือหยกนางฟ้า แกน่ะไม่มีทางมีมันแน่
แกพูดถูกจริงๆฉันไม่มีหยกนางฟ้าแบบนี้
ไอ้ขยะนี่มันยอมรับด้วยตัวเองแล้วเห็นไหมล่ะถ้าแบบนั้นตระกูลเสินของเราก็ชนะแล้ว
ฟังเสี่ยวเจี้ยนให้จบก่อนสิ
คุณเจ้า เอาละฉันสามารถเอาหยกนางฟ้ามาได้ทุกเมื่อ
แล้วภาพก็ได้ถูกตัดกลับมาเมื่อ3 ชั่วโมงก่อน
คิดหาทางแก้ไขด่วนเลยผลไม้แค่30กว่าลูกนี่ไม่พอจะไปซื้อหยกทั้งหมดแน่ ได้วันละ30ผลฉันต้องใช้เวลา10วันในการขายเพื่อให้มีเหรียญพอ เฮ้ยทำไงดี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ผมสามารถขายล่วงหน้าได้ไหม การขายล่วงหน้าคืออะไร ฉันไม่เข้าใจนะ รูปแบบธุรกิจของโลกนางฟ้านั่นเรียบง่ายมากและไม่มีแนวคิดในการขายที่แปลกใหม่เลยสินะ เนื่องจากผลไม้ที่ดีที่สุดของผมมีผลผลิตที่แน่นอนทำให้ลูกค้าสามารถจองล่วงหน้าและสามารถจัดส่งได้หลังจากที่ผลไม้ออก แล้วเราต้องทำยังไงบ้าง ก็พูดสโลแกนไปว่าจองก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยไม่มีเพิ่มอีก เราจะจัดส่งสินค้าให้ตามกำหนดแน่นอน จากนั้นก็ทำระบบสั่งจองขึ้นมาให้พวกเขาจ่ายเงินก่อน หลังจากนั้นที่ผลไม้ออกผมก็จะส่งให้คุณในทันที โอเค เราจะจัดการให้เอง
ขอร้องละได้ผลทีเถอะนะ ว้า มันได้ผล ว้าว เรารวยแล้ว
ขอหยกนางฟ้าไม่ผม200ก้อน ได้เลยพี่สาย ให้ฉันช่วยตัดมันให้ไหม ปรากฏว่าหยกนางฟ้าก้อนใหญ่งั้นเหรอ เฮ้สนุกล่ะงานนี้ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดกลับมา
แกนี่มันไปเป็นตลกมืออาชีพได้เลยนะเนี่ย <laughs> คุณเจ้า เวลาของเรามีค่า ไม่มีเวลามาล้อเล่นกับคุณหรอกนะ หวังว่าคุณจะทำตามสัญญาและอย่าลืมไปเซ็นสัญญาด้วยล่ะ
ใจเย็น ฟังเซียวเจี้ยนก่อนสิ
เอาละถ้างั้นฉันจะไม่ทำให้เสียเวลาแล้วกัน
จัดส่งมาได้เลย
เอาสิ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าแกจะแสดงอะไรต่อ
ฮึเดี๋ยวก็รู้ ทันใดนั้นเอง
เอ๊ะนะเกิดอะไรขึ้นนะ โว้นะดูนั่นสิ นั่นอะไรนะใหญ่มาก เฮ้ย พวกแกทำอะไรอยู่นะ ไม่มีงานการทำหรือยังไงฮะ ไป หือ มันมุงดูอะไรกัน นะ นี่มันอะไรกัน นั่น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 นี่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 มัน
ฮึเป็นไงล่ะ อ้าปากค้างไปดิ ตอนที่40เรียกฉันว่าปู่สิ ฮ่าฮ่าฮ่า แกว่ายังไงนะ
เทียบกับหยกนางฟ้าก้อนน้อยของนายหยกนางฟ้าก้อนใหญ่ของฉันถือว่าเป็นคุณปู่ ทุย หินนางฟ้าปลอมๆของแกมันจะไปใส่หินนางฟ้าได้ยังไง
มาลองทดสอบดูกันดีกว่าว่าเสี่ยวเจี้ยนโกหกหรือเปล่า พลังนี่มันอะไรกัน เพียงแค่แตะก็รู้สึกได้เลยว่าพลังซี่ที่แท้จริงในตัวฉันกำลังเพิ่มขึ้น คุณเสินทำตามคำพูดที่ตกลงกันไว้ด้วย คุณพ่อบ้านก็คงจะไม่ผิดคำพูดหรอกนะ ใช่ไหม
นี่คือของจริงและมันก้นใหญ่มากฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เสี่ยวเจี้ยนคนนี้สามารถหาหยกนางฟ้ามาได้ใหญ่ขนาดนี้พลังที่ดีแท้จริงของเขาคงไม่อาจอย่างถึงได้พวกเราสู้เขาไม่ไหวแน่
เอาละทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเสินของนายครึ่งหนึ่งจะเป็นของตระกูลเจ้ารีบๆดำเนินการซะสิ
แกนี่ตลกดีนะถ้าฉันไม่เสร็จแล้วจะทำไมฉันแค่พูดเล่นเท่านั้นคิดอะไรกันไปไกล
ถ้างั้นฉันจะเอาเรื่องนี้ไปพูดในงานชุมนุมเทพเจ้าให้ทั้งสี่ตระกูลใหญ่ได้รับรู้เรื่องนี้ทั้งหมดซะ อีกสองตระกูลจะคิดยังไงกับตระกูลเสินของนายล่ะฮึพวกเขาคงไม่อยากจะสานสัมพันธ์กับตระกูลเสินแน่
จะคิดอะไรก็ตามใจฉันไม่แคร์อยู่แล้ว ไอ้เวนแกหลายรอบแล้วนะวันนี้ฉันจะซัดแกเองแกจะทำอะไรนะอย่าเข้ามานะ เฮ้ยปกป้องฉันสิวะมัวยืนทำอะไรอยู่ แกก็ทำร้ายฉันงั้นเหรอ ชื่อเสียงของตระกูลเสินสั่งสมมาหลายร้อยปีจะให้แกทำลายไม่ได้ แกจะทำอะไร สิ่งที่พูดไปในนามของตระกูลเสินจะมาทำเป็นเล่นไม่ได้เด็ดขาด แกต้องการทำให้ฉันเสียหน้างั้นเหรอนี่คือสิ่งที่แกต้องการทำมาโดยตลอดเลยใช่ไหม แกอยู่ข้างพวกมันงั้นเหรอแกอยากเป็นหัวหน้าของตระกูลเสินฉันรู้อยู่ตลอด ตั้งแต่ที่พ่อของแกเสียชีวิตฉันก็เป็นคนคอยดูแลตระกูลเสินมาตลอดแกจะตายวันนี้ตอนนี้ก็ได้ไม่มีผลอะไรกับตระกูลเสินอยู่แล้ว ตระกูลเสินคือทั้งชีวิตของฉันแน่นอนฉันสามารถสละชีวิตเพื่อตระกูลได้ตลอดเวลา คุณเจ้าผมทำลายเส้นพลังซี่ไปแล้วได้โปรดปล่อยตระกูลเสินไปด้วยเถอะ
เสี่ยวเจี้ยน ปิงซี่คุณเป็นคนตัดสินใจ คุณเจ้าใจดีและจะปล่อยตระกูลเสินไปในวันนี้แต่หลังจากนี้ถ้าหากตระกูลเสินเจอพวกเราตระกูลเจ้าต้องเรียกพวกเราว่าคุณ
คุณเชื่อปล่อยตระกูลเสินของเราไปด้วย
และแก
ครับ
ตระกูลเสินจะต้องจดจำวันนี้ไปตลอด คาดไม่ถึงเลยว่าพ่อบ้านจะทำถึงขนาดนี้นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับตระกูลเสินขอบคุณนายมากนะเสี่ยวเจี้ยน
ถ้าหากคุณอยากจัดการกับตระกูลเสินคุณสามารถบอกผมได้ทันทีเลย
นอกจากตระกูลเสินแล้วยังมีตระกูลหวางตระกูลโจอีกด้วยปัจจุบันเป็นตระกูลโจที่มีความทะเยอทะยานมากที่สุด
ตอนนี้สาวคนนั้นจากตระกูลโจคงยังไม่ตื่นเลยมั้ง <laughs> นะ นี่มันอะไรกัน มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ใครเป็นคนทำเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่ 40 เนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย